เอาแล้วผมขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผม Royal Brake กันเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น แบบ Project Curse นั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรบ้างครับก็พอดีแบบอยากใช้ Robux ที่เพิ่งได้มาน้องๆเดี๋ยวตั้งชื่อก่อน ชื่ออะไรดี นี่ครับตั้งชื่อไม่ค่อยขิงเท่าไหร่หรอก ก็มาครับผมตอนนี้ ก็มี VIP แล้วครับน้องๆอ้าวตั้งชื่อไม่ได้ช่างมันก่อน ก็แบบ ก็คนมันแบบ นะครับผม ก็แบบคนมันรวยอะน้องๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็จับมาโชว์รวยเฉยครับน้องๆเปล่าครับไม่มีอะไรผมก็คือคอนเทนต์วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็สร้างเซิร์ฟวีมาหาไสยเวทผมเจอกันนะผมในการหาไสยเวทครั้งนี้นะผมจะเจอหรือไม่ก็ไปติดตามชมกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน้องๆหนูๆทุกคนนะครับก็มาอยู่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์แห่งนี้นะครับ VIP ซะด้วยนะ ก็คืออยู่เซิร์ฟ V นะครับเพราะว่าไปเซิร์ฟอื่นไม่น่าจะหาเจอครับโดนแย่งหมด ก็เลยมาอยู่เซิร์ฟ V ครับผมก็คลิปในวันนี้ก็คือการตามหาไสยเวทแล้วก็ solo บอส special ด้วยตัวคนเดียวนะ โอเคครับ ตาย แล้วก็รับ เฮ้ย quest รับ quest ที่เมล กดส่ง แล้วก็ได้เวลมา โอ้ แล้วก็หลอมๆ อ่ะฮะ แล้วอัพไปดิ ก็ต่อยที่หน้ายู่อ่ะ น้องๆ โอ้ยผมเอาเป็นว่าการ solo farm ไม่สามารถได้ผลนะครับผมก็คือเราสามารถ solo farm ตั้งแต่เวล160เป็นต้นไป150นะครับผม ตอนนี้นะผมก็คือเราจะตัดไปตอนกลางคืนตอนเวลา5 ทุ่มถึงตี 2ครับเพื่อจะหาไสยเวทกันไป เอาละครับ ตอนนี้ก็5 ทุ่ม 10 นาทีที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราจะมาหาไสยเวทกันยันตี 2นะครับผมถ้าไม่เจอนี้ก็ ตั้งแต่จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีงานด่วนเข้ามานะครับ จึงต้องรีบไปทำก่อนนะครับ ก็คือคืนนี้ถ้าหาไม่เจอก็นั่นแหละครับ ก็อดรับไปครับ ไม่มีอะไรมากไปหา เดี๋ยวเราจะเริ่มหาจากขอบเมืองก่อนแล้วกันเนาะ แล้วกันนะครับ ก็คือหาไปเรื่อยครับ ตามซอกตามนู่นตามนี่ครับ หาไปเรื่อยครับ ก็คือตอนนี้ก็รีบหานะครับ เพราะเวลาเหลือน้อย เนื่องจากว่าอะไรไม่รู้ นี่ก็หาเรื่อยๆนะครับ ก็คือไต่ขอบแบบดูไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าเกิดไหนที่ไหนแน่นอนสุดนะครับ แล้วก็จะพยายามหาไปเรื่อยๆนะครับผม หา ปึ้ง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 หาเรื่อย ถึงเวลาหาเรื่อยๆ เอาล่ะ วันนี้จะเกิดไหมนะ ไม่จะเกิดใหม่นะ ต้องเกิดบ้างแหละเห็นแค่คนที่ไม่มีพลังอะไรเลย หน่อยเถิดหนา ปึ๊บ มันต้องเกิดบ้างเลยครับท่านผู้ชม เดินตามสิ่งจุดที่เขาเกิดนะครับไม่รู้ว่าเกิดตรงไหนบ้าง นะ ก็คือเดินตามสิ่งที่เขาเกิดนะครับคิดว่าคนเกิดตรงไหนบ้างก็ถือว่าไปดูตรงนั้นนะครับเผื่อจะเกิดนะครับ เนี่ยที่เขาแจ้งบั๊กกันมาก็เกิดแถวสักแถวนึงนะครับแถวป่าแถวตรงนี้ครับบางทีก็จะเกิดแถวตรงนี้ตรงนี้ ไม่รู้ครับว่าเห็นแจ้งมาตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับดูที่ bug report อะไรเงี้ย ไปดูเรื่อยๆครับตอนนี้หาอย่างดูเดือดเลือดพล่าน เพื่อจะเอาพลังมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน หา ไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆไม่รีบไปครับ โอ้จะเที่ยงคืนแล้วยังหาไม่เจอเลย หาช้าไปลินนี่ อะไรกัน หรือว่าจะไม่เกิดกันนะ โอ้แย่แล้วถ้าไม่เกิดโอจี้ซึน หาครับหาพยายามหาตามต้นไม้ตามนู่นตามนี่ครับ ครับหาตามขอบต้นไม้ไปเรื่อยไปเปื่อยเฉยๆโมมิโมมิชุชิ โอ้ตกใจ ได้เสียงอะไรแปลกประหลาดก็ขออภัยนะที่แห่งนี้ด้วยนะครับ เอาละ เจอไหม วันนี้จะเจอหรือเปล่าไสยเวทคุง ต้องเจอบ้างแหละครับ ไม่เจอเลยเลยเหรอจริงๆจังๆจริงจังจริงโจ้สั่งโอริโอโอนติน ไม่เจอจริงๆเหรอ นะขออนุญาตสักครู่นะครับ เอ๋ โอเคครับเสร็จแล้วหาต่อครับ นี่คือ19แล้วไม่เจอไม่มีวี่แวว กลับมาหาในเมืองต่อครับเผื่อจะเกิด ชึบ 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 ตามป่าตามเขาน่าจะเกิดอยู่เนาะ ก็ต้องเกิดบ้างแหละเนาะ ก็ต้องเกิดบ้างแหละนะไหนกันนะ ต้องมาบ้างแล้วแหละจังหวะเนี้ย ต้องมาบ้างแล้วล่ะ อือฮึ ไหนวะเนี่ย ไม่มีจริงเหรอ ไม่มีจริงๆเหรอ สงสัยวันนี้จะไม่เกิดหรือเปล่านะครับอย่าเพิ่งตัดใจ เอ๊ะ ข้างหน้านั่นมาหิน <coughs> เราเห็นหลอกตาไปทีนึง จบละแย่ชะมัด หาเรื่อยๆครับตอนนี้ ยาวไป นะครับ ทุกคน ปึ้งปังปึ้งปัง ไหน ไม่เจอเลยนะครับตอนนี้ไม่เจอเลยเลยครับคุณผู้ชม โล่งครับเป็นแบบโล่ง <coughs> ไม่เจอครับตอนนี้เที่ยงคืน49ผ่านไป ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับเดี๋ยวกลับไปที่เมืองก่อน รีเซ็ตตัว ไปที่เมืองไปที่เมือง ไม่กลับแล้วโอเค นี่กลับมาที่เมืองก่อนนะครับตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ โอเคอันนี้อยู่ที่เที่ยงคืน56แล้วนะครับ อันนี้ยังไม่เจอครับอันนี้ถ้าเที่ยงคืน58เป็นที่เรียบร้อยก็ยังไม่เจอนะครับ สงสัยจะเกลือครับผม ตีหนึ่งแล้วนะครับตีหนึ่งนาทีครับไม่รู้จะเจอตีหนึ่งสองนาทีแล้ว ไม่เจอเลยครับตอนนี้เวลาเป็นเงินเป็นทอง ไม่น่าจะหาเจอนะครับหรือเปล่า ไม่ค่อยหาครับเลยจุดที่มันควรจะเกิดก็ไม่น่าจะเกิดแล้วมั้ง คือตอนนี้ไม่รู้จะเช็คตรงไหนดีครับไม่รู้ที่เกิดเลยครับว่าเกิดตรงไหนบ้าง ถึงแม้จะอ่านมันคือจากบั๊กมาก็เถอะนะแต่มันไม่เกิดจริงๆอะนะ หากันยังไงให้เจอครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหโหโหซึ้ง ไม่เจอเลย จะตีสองแล้ว โน ไม่เจอตัวเลยครับท่านผู้ชมดูเอาดิก็ดูเอาดิทุกคน โอ้โหน้องๆดูเอาดิทำเกินไปเอาเปล่าวะ ทำเกินไปเอาเปล่าวะไม่เกิดเลยอะ ทางนี้เอาแบบเอามีดไปแทงกันไม่ชัดเลยอะ เราต้องนานนะ ดูดิฟาเวลมันต้อง2เวลแล้วอะ ไม่เกิดเลยอะ เกิดยากไปอะเปล่าวะไม่ยากหรอกหาไม่เจอเองครับ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ไม่เจอครับแหม่ อุตส่าห์ควานหาจริงจังนะเนี่ย แย่จังเลยนะครับ โอ้วินาที แค่วิ่งก็เหนื่อยแล้วไม่ทันแล้วครับ เอาว่าคลิปนี้ไม่เจอไสยเวทนะครับไปครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ bye bye เจอกันคลิปหน้าครับผม see you again next time เจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye ครับ